ด่วนเช็คเลย บ้านเลขที่ดีไม่ดีเขาดูกันยังไงนะ วิธีดูบ้านเลขที่มงคล ในทางโหราศาสตร์ ตัวเลข เกี่ยวข้องกับดวงชะตาชีวิตเราในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นวัน เดือน ปีเกิด หรือเลขทะเบียนรถ ไม่เว้นแม้กระทั่งบ้านเลขที่ แล้วตามหลักฮวงจุ้ย บ้านเลขที่มงคลดีไม่ดี เขาดูกันยังไงนะ วันนี้ผมมีคำตอบมาบอกกันครับ ตามฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยดี มีผลกับความสำเร็จ 33% ฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ก็เกี่ยวข้องและส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนภายในบ้านได้ แต่ก็ไม่ได้มีผลกับเจ้าของบ้าน ถ้าไม่ได้อาศัยในบ้านหลังนั้น เรามาดูความหมายของบ้านเลขที่ที่ว่ากันว่า ทำให้คนในบ้านอยู่สุขสงบ หรือทุกข์เข็ญ วิธีดูชะตาบ้าน ซึ่งบ้านเลขที่ดังกล่าว สามารถคำนวณได้จากการนำเลขที่บ้านทั้งหมดเอามาบวกกัน จนกระทั่งได้หมายเลขสุดท้ายเป็นหมายเลขเดียวนำตัวเลขท้ายทุกตัวของบ้านเลขที่ เลขที่หมู่ไม่ต้องนำมาคำนวณ 2. ตั้งตัวเลขด้านหน้าและเครื่องหมายทับถ้ามี 3. นำมาหาผลรวมให้ได้เลขหนึ่งหลัก 4. ถ้าท่านได้เลข0ให้คำนวณใหม่ เพราะแปลว่าท่านคำนวณผิด เช่น 321/60 ก็เท่ากับ3บวก2บวก1บวก6บวก0เท่ากับ12 พอได้ผลลัพธ์12 ก็มาแยกเป็น1บวก2ก็เท่ากับเลข3ผลรวมได้เท่าไหร่ ให้ดูผลดวงชะตาเจ้าของบ้าน ในแต่ละเลข 1-9 หมายเหตุตามตำราโบราณจะใช้เฉพาะเลขหลังทับเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกถึงความแตกต่างของบ้านเรากับเพื่อนบ้าน เช่น 321/60 เท่ากับ6บวก0ก็คือ 6 ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เพื่อความสบายใจ ข้าพเจ้าจะนำมาพิจารณาทั้งสองแบบ คือทั้งนำเลขทับมาบวกรวมและไม่มาบวกรวม ความหมายของแต่ละหมายเลข เลขทะเบียนบ้าน สงบสุขหรือทุกข์เข็ญ เลข1หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยภายในบ้านหลังนี้ มักมีความเป็นผู้นำสูงใจร้อนกล้าคิดกล้าทำ อีกทั้งยังเป็นคนใจอ่อน ชอบช่วยเหลือคนอื่น จึงทำให้มีเรื่องไม่สบายใจอยู่บ่อยครั้ง ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานของผู้ที่อาศัยในบ้านหลังนี้ จะมีความเจริญรุ่งเรืองดี หากรับราชการก็จะมีผู้คอยนับหน้าถือตา มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน เลข 2 ความหมายว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คน ชอบเข้าสังคม เนื่องจากเป็นคนอบอุ่น จึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง และมีเพื่อนมากพอสมควร อีกทั้งยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่อนไหวง่าย ผู้ที่อาศัยในบ้านหลังนี้ มักจะมีหน้าที่การงานที่ราบรื่น แต่มักจะพบกับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง หรือเรื่องหนี้สิน ดังนั้น จึงต้องมีความรอบคอบ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เลข 3 หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัย มักเป็นคนเฉลียวฉลาด แต่ก็เป็นคนใจร้อน ตรงไปตรงมา ชอบใช้กำลัง มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง จนอาจถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเลยทีเดียว ผู้ที่อาศัยในบ้านหลังนี้ มักประสบแต่ความทุกข์ คนในบ้านเจ็บป่วยบ่อย และไม่สามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน หรือหากประกอบกิจการต่างๆ ก็มักจะล้มเหลว ไม่รุ่งเรือง เลข 4 หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อาศัยมักเป็นคนช่างเจรจา ชอบในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร มีสติปัญญาแหลมคม แต่จะเป็นคนที่ขาดความระมัดระวัง รอบคอบ และขาดความอดทนเท่าที่ควร จึงควรระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดี นอกจากนี้แล้ว บ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านที่ดี ให้โชคแก่ผู้ที่อยู่อาศัย ลูกหลานมีการศึกษาที่ดี อีกทั้งยังเหมาะกับผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย จะมีกิจการที่รุ่งเรือง เลข 5 หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัย มักเป็นที่รักของบรรดาญาติมิตร และเพื่อนๆ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอๆ แต่การช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป ก็ถือเป็นข้อเสียของผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ เพราะจะนำพาแต่ความทุกข์มาให้ ส่งผลทำให้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอยู่บ่อยครั้ง ประกอบธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้ เลข 6 หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนมากมาย มักมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนค่อนข้างใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ถึงอย่างไร บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ดี เหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือเป็นเจ้าของกิจการ จะยิ่งเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จ เลข 7 หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัยมักเป็นคนหนักแน่น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนมีเคราะห์กรรม เนื่องจากเลข 7 นั้นเป็นเลขของอุปสรรค ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ มักพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ มากมายกว่าที่จะประสบความสำเร็จ หรือต้องทำงานหนัก แต่ก็มักไม่มีเงินทองเหลือเก็บ อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัว หากมีลูกน้องบริวารก็มักจะไม่ซื่อสัตย์ เลข 8 หมายความว่า เจ้าของบ้านหรือผู้อยู่อาศัย ควรเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ มีสติอยู่เสมอ ไม่ลุ่มหลงในกิเลส เพราะจะทำให้มีแต่ความทุกข์ใจ อีกทั้งบ้านหลังนี้จะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้ที่อาศัยเอง หากเป็นคนดวงแข็งและอยู่ในช่วงดวงดี ก็จะทำให้ส่งผลแต่เรื่องดีๆ แต่หากเป็นคนที่มีดวงไม่แข็ง หรือดวงตก ก็จะพบแต่ความทุกข์หนัก อาจจะพบเคราะห์เกี่ยวกับอุบัติเหตุ เลข 9 หมายความว่าผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านหรือผู้ที่อยู่อาศัย มักเป็นคนที่มีอำนาจบารมี มีคนเคารพ ยกย่อง นับหน้าถือตาอยู่เสมอ สำหรับเลข 9 นั้น เป็นเลขที่เป็นมงคลอย่างมาก เป็นเลขของคุณงามความดี ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็มักจะมีคนคอยเกื้อหนุนรับใช้อยู่เสมอ ผู้ที่อยู่อาศัย มักมีอายุยืนยาว หากประกอบธุรกิจหรือกิจการของตนเอง ก็จะประสบแต่ความสำเร็จ มีกิจการใหญ่โต วิธีแก้แบบที่ 1 1. แปะสติกเกอร์ตัวเลขที่ต้องการเล็กๆ ด้านท้ายของบ้านเลขที่เดิม 2. เพื่อให้ผลรวมเป็นเลขที่ต้องการ เช่น เลข 223 ให้แปะเลข 2 ต่อท้าย ผลรวมก็เท่ากับ 9 วิธีแก้แบบที่ 2 ซื้อแผ่นทองคำเปลว 1 แผ่น ทองคำแท้ 2. นำมาแปะบนตัวเลข ที่ไม่ต้องการผลรวม 1 ตัว ไม่ต้องปิดมิดก็ได้ 3. แปะทับเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด หมายถึงหมุนแหลมขึ้นบน 4. ให้นำเทียนไขมาถูบริเวณที่แปะแผ่นทอง เพราะแปะปกติจะไม่ติด 5. แปะครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต แม้แผ่นทองจะหลุดออกมาหลังฝนตก อย่าลืมนะครับ แปะเลขไหนก็ได้ที่ไม่ต้องการนับรวม แต่ให้คำนึงถึงผลรวมเลขที่เหลือ ให้ได้ความหมายที่ต้องการ และทางที่ดี เจ้าของบ้านไม่ควรอยู่บ้านตลอดเวลา ในกรณีที่ได้ผลรวมไม่ดี เช่น 3 หรือ 7 ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการทำนายดวงชะตาตามเลขทะเบียนบ้าน หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ